บทที่ 3621 ด้วยความสงสัยสมิธจึงถามเธอว่า คุณหนูเฟยโรงประมูลไหนจัดประมูลครั้งนี้ ผมอาจจะสามารถติดต่อใครสักคนเพื่อเพิ่มโควต้าที่นั่งได้ เมื่อสมิธพูดเช่นนี้เขาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นไปไม่ได้ ท้ายที่สุดเขาเป็นถึงหัวหน้าองค์การอาหารและยา เป็นสังคมชั้นสูงมาตรฐานเป็นบุคคลชั้นยอดและเขารู้จักคนมากมายจากทุกสาขาอาชีพ รวมทั้งสถาบันการประมูลที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติหลายแห่ง เขาสามารถพบความสัมพันธ์บางอย่างได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเฟยเค้กซินได้ยินสิ่งนี้เธออดไม่ได้ที่จะยิ้มพลางพูดอย่างจริงจังว่า คุณสมิธการประมูลยาวิเศษนี้ไม่ธรรมดาจัดขึ้นโดยบริษัทโบราณวัตถุในจินหลิง สงวนสิทธิเฉพาะผู้ที่มีทรัพย์สินมากกว่า 10,000 ล้านหยวน ถึงมีสิทธิ์สมัครเข้าคัดเลือกแล้วฉันคาดว่าคนรวยทั่วโลกน่าจะสมัครเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วเจ้าหน้าที่ประมูลจะคัดเอาเฉพาะ 200 รายชื่อเพื่อเข้าร่วมการประมูล อีกอย่างฉันไม่ได้ดูถูกนะแต่ฉันคาดว่าผู้ติดต่อของคุณจะไม่สามารถเข้าถึงมันได้ ไอ้หยา สมิธตกตะลึงและโพล่งออกมา บัดซบ หมื่นล้านหยวน นี่มัน overacting เกินไปแล้ว เฟยเค้กซินหัวเราะพลางส่ายหัวเบาๆและกล่าวว่า มันไม่ได้เกินจริงเลยนะและมีผู้สมัครจำนวนมากและฉันคิดว่าบุคคลที่มีทรัพย์สินหมื่นล้าน คงจะตกรอบด้วยซ้ำ สมิธพูดด้วยท่าทางสยองขวัญ คนรวยชั้นนำจำนวนมากเชื่อว่ามียาวิเศษที่สามารถรักษาโรคได้ทั้งหมดและยืดอายุขัยได้นานกว่า 10 ปี จริงๆเหรอ เฟยเค้กซินพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า ใช่ค่ะ มีคำกล่าวโบราณในหัวเสี้ยวว่าไว้ หากยังไม่เห็นด้วยตาตัวเองอย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันไม่มีจริง และอีกหนึ่งคำกล่าวของคนอเมริกัน Nothing is impossible. The word itself say impossible. Audrey Hepburn ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ขนาดคำว่า impossible ซึ่งแปลว่าเป็นไปไม่ได้ยังสะกดว่า impossible หมายถึงฉันคือความเป็นไปได้ สมิธหัวเราะพลางส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า เรื่องแบบนี้ต้องเป็นกลลวงที่มีการวางแผนมาอย่างแนบเนียนแน่ๆ เฟยเค้กซินยักไหล่แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ก่อนหน้านี้ฉันมีข้อสงสัยบางอย่าง แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจมากขึ้นเกือบ 100% โดยเฉพาะหลังจากพบกับคุณ สมิธดูงงพลางถามอย่างอธิบายไม่ถูก คุณหนูเฟยหมายความว่ายังไงครับ เฟยเค้กซินยิ้มอย่างเฉยเมยและพูดว่า ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่รู้สึกว่าเส้นเลือดในสมองของฉันชัดเจนขึ้นหลังจากเห็นคุณก็เท่านั้น สิ่งที่เฟยเค้กซินไม่ได้พูดออกมาคือเธอรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าอาจารย์เย่และนายเย่ในปากของสมิธเป็นจิ๊กซอว์ของคำตอบ ในสถานที่อย่างจินหลิงยาวิเศษสองชนิดคือหนึ่งจิ๋วซวนเจเจ้าที่ทำให้สมิธวิ่งพล่านอยู่ในตอนนี้และยาวิเศษทั้งสองอย่างสามารถปรากฏขึ้นพร้อมกันได้ซึ่งมันน่าแปลกมากจริงๆคงจะน่าเหลือเชื่อเกินไปถ้าเบาะแสเบื้องหลังยาวิเศษทั้งสองชนิดชี้ไปที่บุคคลสองคนที่แตกต่างและไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าเบาะแสที่อยู่เบื้องหลังยาทั้งสองชนิดนี้บ่งชี้ไปที่บุคคลคนเดียวมันก็ควรจะสมเหตุสมผลมากกว่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เงื่อนงำในใจของเฟยเค้กซินก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆต้องมีการเชื่อมต่อร่วมกันเบื้องหลังระหว่างซ่งกรุ๊ปและบริษัทก้าวเสวียน เธอได้ให้เฉินหญิงซานรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของซ่งกรุ๊ปแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีกุญแจอีกหนึ่งดอกนั่นคือบริษัทก้าวเสวียนได้เพิ่มเข้ามาอีก เธอจึงพูดกับสมิธว่าคุณสมิธคะ ฉันมีธุระที่จะต้องทำวันหลังค่อยคุยกันนะคะ สมิธพยักหน้าและกล่าวด้วยความเคารพว่าโอเคครับคุณหนูเฟยฝากทักทายคุณปู่ของคุณให้ผมด้วย หลังจากเฟยเค้กซินบอกลาสมิธ เธอก็โทรหาเฉินหญิงซานทันทีและขอให้เธอระดมทีมทั้งหมดที่สามารถระดมได้เพื่อรวบรวมเบาะแสที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับบริษัทก้าวเสวียนในทันทีไม่ว่าในกรณีใดจะต้องหาให้ได้เร็วที่สุด คงต้องบอกว่าหน่วยข่าวกรองของตระกูลเฟยตระกูลมหาเศรษฐีถือว่ามีศักยภาพและยอดเยี่ยมจริงๆทั้งหมดทุกคนกำลังทำงานอย่างหนักในคืนนั้นเฉินหญิงซานแยกแยะข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมได้และนำเสนอต่อสายตาของเฟยเค้กซินทันที เฟยเค้กซินคืนนี้ต้องนอนดึกเพื่ออ่านข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสองบริษัทคือซ่งกรุ๊ปและบริษัทก้าวเสวียนและหน้านิ่งคิ้วขมวดสงสัยว่าซ่งหวั่นถิงจากซ่งกรุ๊ปกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก และสถานะของเธอในตระกูลซ่งคือไม่สูงนัก อีกทั้งเธอมีลุง ลูกพี่ลูกน้อง ก่อนหน้านี้ซ่งหวั่นถิงมีเพียงจี้ชิงถังเท่านั้น ทว่าตอนนี้เธอรับผิดชอบทรัพย์สินทั้งหมดของซ่งกรุ๊ปเกิน100 พันล้านหยวน บทที่ 3622 ก่อนหน้านี้จี้ชิงถังยังไม่จัดประมูลยาวิเศษการประเมินมูลค่าของจี้ชิงถังนั้นมีทรัพย์สินเพียง 200-300 ล้านเท่านั้น และขนาดของมันไม่ถึง 1% ของซ่งกรุ๊ปด้วยซ้ำ จากมุมมองเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าซ่งหวั่นถิงแม้จะอยู่ในตระกูลซ่งดูยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำ แต่จู่ๆทำไมซ่งหวั่นถิงกลายเป็นผู้สืบทอดซ่งกรุ๊ปตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากพูดเฟยเค้กซินกล่าวเสริมอีกว่า นอกจากนี้จากเนื้อหาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับลุง รวมไปถึงลูกพี่ลูกน้องของเธอ ในตำแหน่งสำคัญสำคัญไม่ว่าจะระดับกลางหรือระดับสูงในซ่งกรุ๊ปไม่มีข้อมูลเลยนะ ประเด็นนี้ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าซ่งหวั่นถิงไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำตระกูลซ่งและควบคุมกลุ่มธุรกิจคนเดียวอย่างท่วมท้นเท่านั้นยังไม่พอ แม้กระทั่งมีความสามารถบีบคนทั้งคู่ออกจากตระกูลได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟยเค้กซินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กผู้หญิงที่กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็กจะมีอำนาจกระทำการทั้งหมดนี้ได้เพียงลำพัง เฉินหญิงซานกล่าวว่า ฉันเดาว่าซ่งหวั่นถิงคนนี้ควรจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีวิธีการพิเศษบางอย่างหรือเปล่า เฟยเค้กซินตบริมฝีปากพลางพูดว่า ถ้าเป็นกรณีที่เธอพูดมาแสดงว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งธรรมดาสินะ ไม่อย่างนั้นเธอจะชนะการต่อสู้เพื่อทรัพย์สินนับแสนล้านได้อย่างไร ในเวลานี้เฟยเค้กซินกล่าวอีกครั้งว่า อีกกรณีบริษัทก้าวเสวียน ชื่อบริษัทก่อนหน้านี้คือบริษัทยาเว่ย และบริษัทยาโคบายาชิของญี่ปุ่นจะว่าไปแล้วขนาดของทั้งสองบริษัทแตกต่างกันมาก บริษัทยาเว่ยมีมูลค่าตลาดสูงสุดเพียงไม่กี่พันล้านหยวน แต่มูลค่าตลาดของบริษัทยาโคบายาชิที่จุดสูงสุดของพวกเขา ตอนนั้นสูงถึงหลายร้อยพันล้านหยวน เทียบเท่ากับ100เท่าของบริษัทยาเว่ยเชียวนะ แต่ว่าบริษัทยาทั้งสองแห่งจะมาควบรวมกิจการกันได้อย่างไร และแนวทางทั้งสองบริษัทก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างบริษัทยาโคบายาชิมุ่งเน้นไปที่การวิจัยสมัยใหม่ ส่วนบริษัทยาเว่ยมุ่งเน้นไปทางสมุนไพรจีนโบราณ ยิ่งกว่านั้น หลังจากการควบรวมกิจการทายาททั้งคู่เป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยเท่านั้น แต่ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นบุคคลที่ลึกลับมากข้อมูลทรัพย์สินผู้ถือหุ้นอยู่ในธนาคารหมู่เกาะต่างประเทศที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ อย่าลืมนะว่าบริษัทเภสัชกรรมทั้งสองนี้เป็นธุรกิจครอบครัว ผู้ก่อตั้งบริษัทยาเว่ยชื่อเว่ยหยงเจิ้ง และผู้ก่อตั้งบริษัทยาโคบายาชิชื่อมาซาโอะโคบายาชิ แต่ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทก้าวเสวียนคนปัจจุบันคือเว่ยเลี่ยง เป็นลูกชายนอกสมรสของเว่ยหยงเจิ้งผู้ก่อตั้งบริษัท ส่วนเว่ยเลี่ยงเขาไม่เคยมีตำแหน่งที่จริงจังในบริษัทยาเว่ยมาก่อน เขาเป็นแค่คนขับรถและเป็นผู้ช่วยพี่ชายต่างมารดาชื่อเว่ยฉางหมิง จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ของเว่ยเลี่ยงในตระกูลเว่ยนั้นยิ่งแย่กว่าสถานการณ์ของซ่งหวั่นถิงในตระกูลซ่งเมื่อก่อนมาก อย่างไรก็ตามเว่ยเลี่ยงเป็นแค่ลูกชายนอกสมรสที่ถูกพี่ชายต่างมารดากดขี่ข่มเหงมาตลอด แต่เมื่อปีที่แล้วเขาสามารถพลิกตัวมาเป็นเจ้าของบริษัทและเป็นผู้นำตระกูลเว่ย นอกจากนี้ หลังจากที่เว่ยเลี่ยงสืบทอดบริษัทยาเว่ยก็ไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสองพ่อลูกเว่ยหยงเจิ้งและเว่ยฉางหมิงอีกเลย ถ้าฉันเดาไม่ผิดสองคนนี้น่าจะถูกกำจัดออกไปให้พ้นทาง ในส่วนของซ่งหวั่นถิงก็สามารถกำจัดลุงและลูกชายออกไปให้พ้นทางเช่นกัน ถึงแม้ว่าปู่ของเธอซ่งจิโมจะยังมีชีวิตอยู่ เดินถอยหลัง19,000ถึงแม้คุณปู่ของเธอจะสนับสนุนให้เป็นผู้นำกลุ่มธุรกิจ แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะสืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูล ในส่วนสถานการณ์ของเว่ยเลี่ยง ยิ่งน่าแปลกมาก เขาเป็นลูกชายนอกสมรสพ่อของเขาเป็นเจ้าของบริษัทตัวเขาเองเป็นแค่คนรับใช้พี่ชาย คำถามคือ เขาจะทำได้อย่างไร ที่จะให้พ่อสละตำแหน่งทั้งหมดให้เขาสืบทอดด้วย ถึงแม้จะด้วยความไม่สมัครใจก็ตาม นี่มันไร้เหตุผลสิ้นดี เมื่อเฉินหญิงซานได้ยินสิ่งนี้เธออดไม่ได้ที่จะอุทาน คุณหนูคะหรือว่า มีบุคคลสูงส่งอยู่เบื้องหลังคนสองคนนี้ใช่ไหมคะ เฟยเค้กซินกล่าวอย่างเด็ดขาด มันต้องมี หลังจากพูดเธอเสริมอีกว่า เว่ยเลี่ยงเริ่มที่จะรวมบริษัทยาเว่ยเข้ากับบริษัทก้าวเสวียน หลังจากสืบทอดตระกูลเพียงไม่นาน ในขณะที่บริษัทก้าวเสวียนได้จดทะเบียนเพียง1 ปีเท่านั้น สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นแค่เปลือกนอก และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากกว่านั้นคือบริษัทยาโคบายาชิ ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาดมากกว่า 100 พันล้านหยวน ได้เข้ามารวมกิจการกับบริษัทน้องใหม่อย่างก้าวเสวียนฟาร์มาซูติคอล มันจะเป็นไปได้ยังไง หลังจากที่พูดเธอเปิดข้อมูลของบริษัทโคบายาชิทันที โดยชี้ไปที่รูปถ่ายของโคบายาชิมาซาโอะและกล่าวว่าบุคคลนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทโคบายาชิ เขาเป็นผู้บุกเบิกและเป็นอดีตประธานโคบายาชิด้วย แต่โคบายาชิมาซาโอะคนนี้เสียชีวิตด้วยยาพิษเมื่อนานมาแล้ว มีข่าวลือว่าโคบายาชิอิจิโร่ฆ่าพ่อตัวเอง น้องชายของเขาชื่อโคบายาชิจิโร่เสนอรางวัลใหญ่ให้ฆ่าโคบายาชิอิจิโร่เพื่อล้างแค้นให้พ่อ ยังไงก็ตามต่อมาโคบายาชิจิโร่ได้หายตัวไป จากนั้นจู่ๆโคบายาชิอิจิโร่ได้เข้ามาควบคุมบริษัทโคบายาชิ หลังจากนั้นก็รวมบริษัทโคบายาชิเข้ากับบริษัทก้าวเสวียนอีกทีสิ่งที่สำคัญต่อมาโคบายาชิอิจิโร่หุ้นหายไป 90% ด้วยเหตุผลนี้มันคืออะไร เฉินหญิงซานกล่าวด้วยความสงสัย พูดตามตรงสิ่งนี้ฉันคิดว่ามันแปลกเกินไปจริงๆฉันคิดไม่ออกเลย ใครจะยอมสละทรัพย์สิน 90% ของมูลค่าหลายร้อยพันล้านอย่างง่ายๆเช่นนี้ บทที่ 3623 เฟยเค้กซินรวบรวมข้อมูลมากมายพลางถอนหายใจ ฉันไม่นึกเลยว่าจินหลิงเมืองเล็กๆจะมีเรื่องให้คิดมากมายเช่นนี้ หลังจากที่เธอพูดจบเธอกล่าวเสริมว่า ไม่ว่าจะเป็นซ่งหวั่นถิง เบ้ยเลี่ยงหรืออิจิโรโคบายาชิก็ต้องมีคนหนุนหลังที่มีพลังอำนาจ เฉินหญิงซานรีบถาม คุณหนูคุณคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาคืออาจารย์เย่ด้วยหรือเปล่า เฟยเค้กซินพยักหน้าและพูดอย่างสงบ ฉันคิดว่าลักษณะของบุคคลลึกลับที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้มีความทับซ้อนกันอย่างมากและมีแนวโน้มมากว่าคือคนเดียวกัน ขณะที่เธอกล่าวเธอหยิบงบการเงินต้นฉบับของบริษัทยาเว่ยและกล่าวว่าดูสิบริษัทนี้เคยเป็นบริษัทยาขนาดกลางและตลาดทั้งหมดอยู่ในประเทศจีน ดังนั้นคุณสามารถเห็นได้จากงบการเงินของบริษัทยาส่วนใหญ่ที่ขายมีกำไรเล็กน้อยแล้วมีการหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว โดยมีอัตรากำไรที่ต่ำมาก หลังจากหยุดชั่วคราวเฟยเค้กซินกล่าวต่อว่าคุณปู่ของฉันได้ลงทุนเงินเป็นจำนวนมากในด้านเภสัชกรรมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้และฉันก็มีงานวิจัยในสาขานี้ด้วย ถ้าอัตรากำไรของบริษัทยาต่ำมากความเป็นไปได้ที่ใหญ่ที่สุดคือพวกเขาไม่สามารถศึกษาวิจัยพัฒนาคุณภาพยาให้ดีกว่านี้ได้ เฉินหญิงซานกล่าวด้วยความประหลาดใจคุณหนูถ้าคุณพูดอย่างนั้นบริษัทยาเว่ยก็ไม่มีความสามารถในการพัฒนาจิ๋วซวนเจเจา เป็นเรื่องยากสำหรับบริษัทยาชั้นนำของโลกที่จะพัฒนายาประเภทนี้นับประสาอะไรกับบริษัทยาเว่ย การแพทย์ทั่วโลกยังไม่สามารถผลิตยาที่รักษามะเร็งได้ ใช่เฟยเค้กซินพยักหน้าด้วยความชื่นชมและกล่าวว่านี่คือประเด็นสำคัญของบริษัทยาเว่ย ไม่มีความสามารถในการพัฒนายาต้านมะเร็งจิ๋วซวนนับประสาอะไรเฉพาะจิ๋วซวนเจเจา แม้ว่าจะเป็นจิ๋วซวนเว่ยซานก็เป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนามัน ฉันเคยใช้จิ๋วซวนเว่ยซานและแน่นอนว่าเป็นยารักษากระเพาะที่ดีที่สุดในตลาด เฉินหญิงซานรีบถามถ้าเช่นนั้นจิ๋วซวนเว่ยซานและจิ๋วซวนเจเจามันจะเป็นเทคโนโลยีของบริษัทยาโคบายาชิหรือเปล่าคะ เป็นไปไม่ได้เฟยเค้กซินโบกมือแล้วพูดว่าโคบายาชิเคยมีผลิตภัณฑ์ยอดนิยมชื่อเสี่ยวเหลียนเว่ยซานซึ่งมีสรรพคุณเดียวกันกับจิ๋วซวนเว่ยซาน แต่ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์แย่กว่าของบริษัทก้าวเสวียนมากกว่า1ระดับ ถ้าบริษัทโคบายาชิมีความสามารถนี้ทำไมไม่ปฏิเสธการซื้อกิจการของบริษัทก้าวเสวียนล่ะ ด้วยความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์จิ่วซวนเว่ยซานตราบใดที่พวกเขายังอยู่ในตลาดและจำหน่ายอย่างเต็มที่เสี่ยวหลินเว่ยซานจะไม่สามารถขายได้แม้แต่แพ็คเดียว เฉินหญิงซานเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าแสดงว่าสูตรยาของบริษัทก้าวเสวียนก็มาจากคนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังบริษัทยาเว่ยและบริษัทโคบายาชิถูกต้องไหม เฟยเค้กซินพยักหน้าพลางกัดริมฝีปากล่างเบาๆกล่าวว่ามีคนลึกลับอยู่เบื้องหลังการสืบทอดตระกูลซ่งของซ่งหวั่นถิงด้วย และเช่นเดียวกันกับลูกชายนอกสมรสชื่อเว่ยเลี่ยงนอกจากนี้ยังมีบุคคลลึกลับที่อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมยาที่ให้การสนับสนุนด้านเทคนิคและอยู่เบื้องหลังการเป็นเจ้าภาพการประมูลจี้ชิงถังของซ่งหวั่นถิง ในความคิดของฉันคนลึกลับมากมายเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นจิ่วซวนเว่ยซานจิ่วซวนเจเจาแม้แต่ยาวิเศษที่จะเปิดประมูลยาทั้ง3ชนิดนี้เป็นใบสั่งยาของจีนโบราณและประสิทธิภาพของยานั้นไม่ธรรมดาดังนั้นฉันคิดว่ายาทั้ง3ชนิดนี้อาจมาจากคนเดียวกัน เฉินหญิงซานจำสิ่งหนึ่งได้และรีบพูดว่าที่คุณหนูให้ไปตรวจสอบแพทย์แผนจีนที่มีชื่อเสียงในจินหลิง ฉันตรวจสอบแล้วมีอย่างน้อยหลายพันคนสำหรับจินหลิงเมืองเล็กๆเฟยเค้กซินถามด้วยความประหลาดใจมากขนาดนั้นเลยเหรอ บทที่ 3624 ใช่ค่ะเฉินหญิงซานกล่าว 40% ของคนเหล่านี้ทำงานในโรงพยาบาลของรัฐ 30% ทำงานในโรงพยาบาลเอกชนและคลินิกเอกชนและอีก 30% เปิดคลินิกการแพทย์ของตนเอง ในจำนวนนี้แพทย์ที่โด่งดังที่สุดคือชายชื่อฉีซือเทียนฉี แพทย์แผนจีนโบราณ เขาเปิดคลินิกแพทย์แผนจีนชื่อจี้ซือถังในจินหลิงและคลินิกของเขามีชื่อเสียงมากและขายดีกว่าคลินิกอื่น มีข่าวลือว่าเขาเคยรักษาผู้ป่วยอัมพาตขาสูงหายด้วย ซือเทียนฉี เฟยเคกอซินดูเหมือนจะจำอะไรได้บางอย่างขมวดคิ้วและพึมพำดูเหมือนฉันจะเคยได้ยินเกี่ยวกับบุคคลนี้ เมื่อ 2-3 ปีก่อนมีการประชุมสุดยอดยาจีนในทะเลจีนใต้ คุณปู่ของฉันสนใจมากได้บินมาร่วมงานหนึ่งครั้งแม้ว่าฉันจะไม่ได้ไปที่นั่น แต่ฉันอ่านเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรขององค์การประชุมสุดยอดและมีการแนะนำแพทย์แผนโบราณชื่อซือเทียนฉีผู้ซึ่งมีชื่อเสียงมากในด้านนี้ เฉินหญิงซานรีบถามคุณหนูถ้าอย่างนั้นคุณว่าชายลึกลับที่เราวิเคราะห์ตอนนี้เป็นเขาได้ไหมคะ เฟยเค้กซินขมวดคิ้วและพึมพำมันไม่น่าจะใช่นะ เฉินหญิงซานกล่าวว่าแต่ดูเหมือนว่าเขามีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ หากจะว่าไปแล้วเขาเป็นแพทย์แผนจีนชั้นนำอัมพาตครึ่งซีกสูงก็เป็นปัญหาที่ไม่สามารถรักษาด้วยยาตะวันตกแต่เขาสามารถรักษาให้หายได้อีกทั้งยา3ชนิดที่พูดถึงก็เป็นยาจีนแผนโบราณด้วย เฟยเค้กซินพยักหน้าและกล่าวว่าหากมองตามเนื้อผ้าซือเทียนฉีมีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันมักจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นฝีมือของคนชื่ออาจารย์เย่มากกว่า เฉินหญิงซานมีความคิดเห็นที่ต่างออกไปเธอจึงกล่าวว่าคุณหนูคะสำหรับแพทย์แผนจีนทั้งหมดทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์และคุณสมบัติชื่อเสียงไม่ใช่หรือคะ ซือเทียนฉีอยู่ในวัย 80 แล้ว และเขาฝึกฝนการแพทย์มามากกว่า 60 ปีแน่นอนว่าเขาถือเป็นบุคคลที่น่านับถืออย่างสูงในสาขาการแพทย์แผนจีน ฟังดูก็น่าจะสมเหตุสมผลมากกว่านะคะ แต่สำหรับอาจารย์เย่ที่คุณพูดถึงเขาน่าจะอายุ 20 กว่าๆดังนั้นประสบการณ์และคุณสมบัติของเขาต้องแย่กว่านี้มากถูกต้องไหม เฟยเค้กซินส่ายหัวและกล่าวว่าประสบการณ์ทางการแพทย์ของซือเทียนฉีนั้นหลายปีก็จริง แต่ฉันมักจะรู้สึกว่าเขาขาดพลังงานรัศมีบางอย่าง พลังงานบางอย่าง เฉินหญิงซานถามด้วยความประหลาดใจคุณหนูพลังงานที่ว่ามันคืออะไรคะ เฟยเค้กซินกล่าวว่าอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของพลังทางจิตวิญญาณ ถ้าหากเขาเป็นคนปรุงยาเองมันน่าจะมีรัศมีที่เปล่งประกายมากกว่านี้ ประสบการณ์ทั้งหมดของซือเทียนฉีเกิดขึ้นตามธรรมชาติของประสบการณ์ที่สะสมมา นั่นคือประสบการณ์ของแพทย์แผนจีนระดับประเทศ ท่ามกลางผู้ปฏิบัติงานแพทย์แผนจีนแห่งชาติมีประมาณ10 คนที่มีประสบการณ์คล้ายกันกับเขา คำถาม ถ้าหากเป็นซือเทียนฉีปรุงยาเหล่านี้ได้จริงๆแล้วทำไมคนอื่นถึงไม่ปรุงยาต้านมะเร็งหรือยากระเพาะและแม้แต่ยาเม็ดวิเศษฟื้นฟูละ เฉินหญิงซานรีบพูดแล้วเรื่องการรักษาผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกระดับสูงของซือเทียนฉีละ ควรถือเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณของผู้ปรุงยาหรือเปล่าละคุณหนู มันก็ใช่เฟยเค้กซินพยักหน้าแต่ฉันว่ามันยังไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าแพทย์แผนจีนโบราณจะดูก้าวหน้ามากขึ้นแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนที่พยายามโกหกและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนับไม่ถ้วน ผู้ประกอบการวิชาแพทย์แผนจีนหลายคนที่อ้างว่าสามารถรักษาโรคได้หลายอย่าง หรือผู้ป่วยใกล้ตาย แต่สุดท้ายก็หลอกลวงกันทั้งนั้นช่างมันเถอะ หลังจากนั้นเฟยเค้กซินก็รีบพูดว่าเอางี้ เธอไปตรวจสอบกระบวนการรักษาอัมพาตขาสูงทั้งหมดของซือเทียนฉี ฉันต้องการทราบรายละเอียดของเหตุการณ์นี้ รวมถึงเวลาสถานที่และใครเป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยรายนี้ควรจะมีเวชระเบียนในโรงพยาบาลของรัฐ และหากเป็นเช่นนั้นเราจะหาวิธีเรียกข้อมูลเวชระเบียนทั้งหมดของเขาในโรงพยาบาลของรัฐ รวมทั้งข้อมูลภาพถ่ายด้วย เฉินหญิงซานรีบตกลงและกล่าวว่า ได้ค่ะคุณหนูเดี๋ยวฉันจะรีบทำตอนนี้เลย เฟยเค้กซินพยักหน้าเล็กน้อยพลางพูดด้วยท่าทางจริงจัง ถ้าเป็นความจริงตามที่กล่าวว่าซือเทียนฉีรักษาผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกระดับสูงหายจริงๆเรื่องนี้ก็มีแนวโน้มที่จะก้าวหน้า บทที่ 3625 หลังจากที่เซียวฉางควรได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยคนของเกาจุ้นเหวย เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมชนจินหลิงทันที และเย่เฉินเชิญซือเทียนฉีมารักษาพ่อตาที่โรงพยาบาลโดยเอายาบำรุงเลือดหัวใจครึ่งเม็ดให้ซือเทียนฉีรักษาให้ ดังนั้นเวชระเบียนทั้งหมดตั้งแต่การบาดเจ็บจนถึงการฟื้นตัวของเซียวฉางควรจะถูกเก็บไว้ในระบบเวชระเบียนที่นี่ ในช่วงหลายปีมานี้ด้วยการพัฒนาคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โรงพยาบาลแทบทุกแห่งได้เริ่มใช้เวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ เวชระเบียนนี้ไม่เพียงแต่เก็บข้อมูลผู้ป่วยทั้งหมดไว้ได้เยอะแยะเท่านั้น ยังรวมถึงผลการตรวจแต่ละครั้งรายละเอียดทุกขั้นตอนและการวินิจฉัยข้อมูลภาพถ่ายทางการแพทย์ทั้งหมดของผู้ป่วยเพื่อให้แพทย์สามารถอ้างอิงได้ตลอดเวลาได้ถูกจัดเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด อย่างไรก็ตามแม้ว่าระบบเวชระเบียนขนาดใหญ่นี้จะสะดวก แต่ก็ทำให้เกิดอันตรายที่ซ่อนอยู่อย่างใหญ่หลวง กล่าวคือความปลอดภัยของข้อมูลไม่สามารถรับประกันได้อย่างแน่นอน สำหรับตระกูลที่ทรงพลังเช่นตระกูลเฟย พวกเขามีทีมพิเศษที่หลากหลายรวมถึงทีมแฮกเกอร์ มืออาชีพ ดังนั้นเฉินหญิงซานจึงให้ผู้ทีมแฮกเกอร์พิชิตระบบเวชระเบียนขนาดใหญ่ของโรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งในจินหลิงทันที ภายใต้คำแนะนำของเฟยเค้กซินเธอได้ใช้ตรรกะง่ายๆเพื่อค้นหาเบาะแส ประการแรกให้แฮกเกอร์ดึงข้อมูลของผู้ป่วยทุกรายที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอัมพาตขาสูง ประการที่2ให้แฮกเกอร์ตรวจสอบกรณีของผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกระดับสูงอีกครั้งเพื่อดูว่ามีบันทึกการฟื้นตัวและการหายป่วยไหม ในไม่ช้าผลลัพธ์ก็ถูกส่งไปให้เธอ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลชุมชนจินหลิงได้รับการรักษาผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกสูงทั้งหมด 1,300 คน ในจำนวนนี้มีคนออกจากโรงพยาบาลมากกว่า 10 คน แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่กระดูกสันหลังไม่ได้เสียหายอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นหลังจากการรักษาอย่างเป็นระบบแล้วผู้ป่วยเหล่านี้จึงสามารถค่อยๆยืนและเดินได้ช้าๆซึ่งไม่ถือเป็นการรักษาที่หายขาดสมบูรณ์ ทว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หายดีและออกจากโรงพยาบาลได้รวดเร็วกว่าชาวบ้านเขาและคนคนนี้คือเซียวฉางควรพ่อตาของเย่เฉินนั่นเอง เฟยเค้กซินมองไปที่บันทึกการรักษาของเซียวฉางควรพลางพูดด้วยความตกใจบุคคลนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วเนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ผลซีทีแสดงให้เห็นว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ไขสันหลังอย่างหนัก ซึ่งไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ สำหรับอัมพาตครึ่งซีกสูงชนิดนี้แต่ผลซีทีของเขาในบ่ายวันนั้นเองแสดงให้เห็นว่าอาการบาดเจ็บที่ไขสันหลังของเขาหายดีแล้ว ซึ่งเหลือเชื่อมากบ้าไปแล้ว เฉินหญิงซานมองดูและอุทานว่าคุณหนูคะเวลาที่เซียวฉางควรเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนั้น ภายหลังเวลาที่ซือเทียนฉีมาที่จินหลิงครึ่งเดือนเท่านั้น คนคนนี้ต้องเป็นซือเทียนฉีรักษาให้หายแน่ เฟยเค้กซินพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าอาการบาดเจ็บที่ไขสันหลังสามารถรักษาให้หายได้ภายในวันเดียวทักษะทางการแพทย์ชนิดนี้ไม่สามารถอธิบายได้ดูเหมือนว่าบุคคลนี้จะมีพลังมาก การคาดเดาครั้งก่อนของฉันอาจเดาผิด หลังจากที่พูดจบเธอก็พูดกับเฉินหญิงซานทันทีว่าค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ของเขา ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะไปพบเขาที่คลินิกจี้ซือถัง เช้าวันรุ่งขึ้น เฉินหญิงซานซื้อหมายเลขโทรศัพท์ซือเทียนฉีจากผู้ป่วยรายหนึ่งในราคา 50,000 หยวน ซือเทียนฉีในช่วงนี้รับผู้ป่วยไม่กี่คนต่อวันเนื่องด้วยวัยชราดังนั้นคลินิกของเขาจึงเป็นที่นิยมอย่างมาก ต่อมาเฟยเค้กซินและเฉินหญิงซานก็มาถึงบริเวณคลินิก เช้าวันนี้เช่นเคยซือเทียนฉีจะออกตรวจผู้ป่วยพร้อมกับหลานสาวเฉินเสี่ยวจาว ซึ่งเธอทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเป็นการได้เรียนรู้ประสบการณ์การรักษาไปในตัวด้วย ทันทีที่เฉินเสี่ยวจาวเห็นเฟยเค้กซินเธอถึงกับตะลึงในรูปร่างหน้าตาของเฟยเค้กซิน แม้ว่าเธอจะมั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองอยู่เสมอว่าไม่เป็นสองรองใคร แต่ทว่า เธอก็รู้สึกละอายใจเมื่ออยู่ต่อหน้าเฟยเค้กซิน